องท้องฟ้ามนสายชนให้ แสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวง น้อมสำนึกพระคุณล้นท้นแด่ดวง สถิตมั่นชนทั้งปวงนิรันดร์ไป ยี่สิบสี่ ตุลาคมก้มกราบฟ้า ด้วยน้ำตาอาบกมล หมองหม่นไหม น้อมส่งเสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัย แนบดวงใจ ตามพระบาททุกชาติภพ สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเพื่อรับชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีคุณนิสารัตน์อมรักษ์และดิฉันอุรัสยาเพชรสดศิลป์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายค่ะ
คุณผู้ชมคะตามที่มีประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะ โดยเมื่อวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยได้ถ่ายทอดสดขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปยังพระบรมมหาราชวังค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อทรงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปยังพระบรมมหาราชวังโดยขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนั้นประกอบด้วยรถยนต์ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามตามด้วยรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและขบวนรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ โดยเส้นทางขบวนเชิญพระบรมศพนั้นเริ่มจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเคลื่อนไปทางถนนอังรีดูนังถนนพระรามสี่ถนนพญาไทถนนศรีอยุธยาถนนราชดำเนินเข้าสู่ประตูวิเศษชัยศรีประตูพิมานชัยศรีพระบรมมหาราชวังโดยตลอดสองข้างทางนั้นมีประชาชนมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทร่วมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดเส้นทางค่ะ เมื่อรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพถึงพระบรมมหาราชวังแล้วคณะแพทย์และพยาบาลรอรับพระบรมศพและเชิญพระแท่นพยาบาลพระบรมศพ ลงจากรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพขึ้นพระที่นั่งพิมานรัตยาโดยมีเจ้าพนักงานภูษามาลากำกับค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ได้ถวายน้ำสงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งพิมานรัตยาพระบรมมหาราชวังเป็นการส่วนพระองค์จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และพระตำรวจหลวงเชิญหีบพระบรมศพไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระโกศทองใหญ่ภายใต้พระเศวตฉัตรเก้าชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัตรห้าชั้นบังแทรกฉัตรเจ็ดชั้นต้นไม้ทองเงินณมุขตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อประกอบพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพค่ะ
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะมีพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งประกอบหน้าพระโกศพระบรมศพนะคะประดิษฐานภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในส่วนของกำหนดการสวดพระอภิธรรมประจำวันนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาพระพิธีธรรมจะสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม เวลา เจ็ดนาฬิกานะคะพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้า เวลา เก้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเพล เวลา สิบสองนาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม เวลา สิบห้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม เวลา สิบแปดนาฬิกาประโคมย่ำยาม เวลา สิบเก้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามค่ะ
ในเรื่องของการประโคมย่ำยามนั้นนะคะนอกจากเป็นเครื่องประกอบพระอิสริยยศแล้วก็ยังถือเป็นเครื่องบอกเวลาแก่เจ้าพนักงานในการปฏิบัติงานค่ะซึ่งการประโคมนี้นะคะอาจจะรับมาจากการย่ำยามในวัฒนธรรมอินเดียแต่โบราณค่ะโดยกระทำทุกสามชั่วโมงเริ่มจากหกนาฬิกาจนถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทั้งนี้นะคะรูปแบบการประโคมย่ำยามมีหลักเกณฑ์แน่นอนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วค่ะโดยใช้วงเครื่องสูงซึ่งประกอบด้วยปี่ไฉนกลองชนะสังและแตรงอนต่อมาก็ได้มีการเพิ่มวงปี่พาทย์นางหงส์ร่วมประโคมตั้งแต่ครั้งงานพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นคราวแรกตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ การประโคมย่ำยามก็จะประโคมตามลำดับเริ่มจากวงแตรสังประโคมเพลงสำหรับบท ต่อด้วยวงปี่ไฉนกลองชนะหรือเรียกว่าวงเปิดพรวดนะคะ ประโคมเพลงพญาโศกลอยลม โดยประโคมสลับเช่นนี้สองครั้งก่อนที่วงปี่พาทย์นางหงส์จะประโคมเพลงเรื่องนางหงส์ได้แก่เพลงพราหมณ์เก็บหัวแหวนเพลงสาวสอดแหวนเพลงกระบอกทองเพลงครู่แมลงวันทองและเพลงแมลงวันทองค่ะเมื่อบรรเลงครบทั้งสามวงถือว่าเสร็จการประโคมย่ำยามหนึ่งครั้งค่ะ ซึ่งวงปี่พาทย์ก็มีบทบาทสำคัญในการประโคมประกอบพิธีศพอย่างมีแบบแผนของไทยมาตั้งแต่ครั้งโบราณแล้วนะคะก่อนที่ภายหลังจะหันมานิยมใช้วงปี่พาทย์มอญปัจจุบันพบเฉพาะในงานพระบรมศพพระศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะซึ่งวงปี่พาทย์นางหงส์นี้ก็จะเป็นการนำวงปี่พาทย์ธรรมดามาร่วมกับวงบัวลอยโดยลดทอนเครื่องดนตรีของวงปี่พาทย์คือปี่ในตะโพนและกลองทัดออกไปและลดทอนเหม่งในวงบัวลอยออกค่ะใช้แต่โหม่งในวงปี่พาทย์เท่านั้น ทั้งนี้ที่ใช้ชื่อว่าวงปี่พาทย์นางหงส์นั้นเนื่องจากสมัยโบราณนิยมใช้เพลงเรื่องนางหงส์สองชั้นหรือว่าเพลงพราหมณ์เก็บหัวแหวนนะคะเป็นหลักสำคัญในการบรรเลงและประโคมซึ่งมีน้ำเสียงสนุกสนานเป็นการปลอบโยนจิตใจแก่ญาติผู้วายชนให้ผ่อนคลายจากความสูญเสียอีกทั้งเป็นปริศนาธรรมว่า ในการเกิดย่อมมีการดับและในการดับก็ย่อมมีการเกิดเช่นกันค่ะ
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระองค์นี้นะคะก็ได้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่เสด็จออกว่าราชการ ต่อมาเมื่อพระบรมวงศ์ฝ่ายบนชั้นสูงได้สิ้นพระชนม์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำพระศก มาตั้งประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลค่ะ
ต้มจะเล่าเรื่องพระพุทธรูปประจำพระชนมวารก็เล่าได้นะแต่ว่าเขาจะตัดให้
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ซึ่ง เป็นพระพุทธรูปปางรำพึงค่ะทรงมีพระราชศรัทธาสูงในการสร้างพระพุทธรูปนี้นะคะเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ พระพุทธรูปนี้ทำจากเงินแท้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะและมีการเททองหล่อในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระองค์นั้นมีความสูงจากฐานแปดเหลี่ยมถึงพระบาทนะคะถึงหนึ่งนิ้วและความสูงจากฐานบัวคว่ำบัวหงายอีกหนึ่งนิ้ว รวมความสูงทั้งหมดจนถึงพระเกศมาลาเก้านิ้วค่ะ พระพุทธรูปปางรำพึง เป็นการแสดงพระอิริยาบถของพระพุทธเจ้านะคะขณะทรงพิจารณาและครุ่นคิดถึงธรรมะอย่างลึกซึ้งพระหัตถ์ทั้งสองของพระองค์ยกขึ้นประสานกันที่พระอุระหรือว่าหน้าอกนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการคิดทบทวนหรือว่าพิจารณาโดยพระหัตถ์ขวาจะทับพระหัตถ์ซ้ายในท่าทางที่สงบและนิ่งสงบสื่อถึงการเตรียมตัวเพื่อแสดงธรรมที่สำคัญให้แก่สัตว์โลกค่ะ เหตุการณ์ที่นำไปสู่การสร้างพระพุทธรูปปางรำพึงเกิดขึ้นขณะที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นไทรค่ะพระองค์ทรงพิจารณาว่าธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้น มีความลึกซึ้งและซับซ้อนเกินไปที่จะทำให้บุคคลธรรมดาที่เต็มไปด้วยกิเลสเข้าใจได้ง่าย ดังนั้นพระองค์จึงคิดว่าจะไม่แสดงธรรมต่อผู้ใด แต่แล้วพระทัยหนึ่งของพระองค์ก็เกิดความรู้สึกมักน้อยว่าจะไม่แสดงธรรมต่อใครเลย คำทูลอาราธนาของท้าวสหัมบดีพรหมจากพรหมโลกได้ส่งเสียงผ่านถึงพระพุทธเจ้าค่ะทำให้พระองค์ทรงเปลี่ยนพระทัย ซึ่ง ท้าวสหัมบดีพรหมได้กล่าวว่ายังมีสัตว์บางประเภทในโลกนี้ที่สามารถฟังธรรมของพระพุทธองค์และเข้าใจได้จึงขอให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดชาวโลก พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์ทั้งหลายด้วยพุทธจักษุและพบว่าในโลกนี้มีบุคคลที่มีความสามารถในการรับธรรมแตกต่างกันไปนะคะ เช่นเดียวกับการเกิดของดอกบัวในน้ำ ที่มีหลากหลายสถานะ พระพุทธรูปปางรำพึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงการพิจารณาและตัดสินใจของพระพุทธเจ้าที่จะทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดสัตว์โลกโดยมีพระอิริยาบถที่สงบและมีความหมายลึกซึ้งค่ะ ซึ่งพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระมหากษัตริย์ในแต่ละรัชกาลของพระราชวงศ์จักรีนั้นก็มีความสำคัญและเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลที่เกี่ยวข้องกับพระองค์โดยแต่ละรัชกาลก็จะมีพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่แตกต่างกันซึ่งแต่ละพระพุทธรูปก็จะประดิษฐานในสถานที่สำคัญที่เหมาะสมตามแต่ละช่วงเวลาค่ะ สำหรับในช่วงเวลานี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาของ พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมส่วนเวลา สิบแปดนาฬิกาหลังจากนี้ก็จะเป็นการประโคมย่ำยาม สิบเก้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามค่ะ
ในส่วนของการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยสำนักพระราชวังนะคะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันนะคะในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย พระราชทานนะคะพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วันทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวันค่ะ
สำหรับพิธีศพสามัญชนกับเจ้านั้นก็มีความต่างกันที่คติความเชื่อทางศาสนาและฐานันดรของผู้วายชนนะคะที่กำกับทำให้พิธีการและพิธีกรรมนั้นมีความแตกต่างกันถ้าถอดสิ่งที่เราอาจเรียกว่าเป็นอาภรณ์อันห่อหุ้มพิธีศพออกทั้งหมดแล้วพิธีศพทั้งสามัญชนและเจ้าต่างมีจุดร่วมกันก็คือความปรารถนาที่จะส่งดวงวิญญาณของผู้วายชนไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นก็คือสวงสวรรค์ค่ะ ทว่าด้วยคติความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธที่เปรียบพระมหากษัตริย์เป็นดั่งอวตารภาคหนึ่งของเทพเจ้าหรือเป็นพระโพธิสัตว์ในร่างของมนุษย์ผสมผสานกับความเชื่อในเรื่องความตายดั้งเดิมของคนในภูมิภาคนี้นะคะทำให้งานพระบรมศพและพระศพของเจ้านั้นมีการสร้างพระเมรุเพื่อให้พระองค์กลับคืนสู่สวรรค์พิภพต่างจากสามัญชนค่ะที่ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไป ด้วยเหตุนี้เองนะคะทำให้พระราชพิธีและธรรมเนียมปฏิบัติของพระมหากษัตริย์เต็มไปด้วยรายละเอียดและขั้นตอนมากมายค่ะ ถ้าหากจะพิจารณาในภาพรวมแล้วสามารถแบ่งพระราชพิธีพระบรมศพออกได้เป็นสี่ส่วนหลักคือส่วนแรกเป็นการจัดการเกี่ยวกับพระบรมศพนับจากการส่งน้ำจนถึงบรรจุลงในพระโกศ ส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมต่างๆในระหว่างการตั้งพระบรมศพและการปฏิบัติตนของผู้ที่มีชีวิต ส่วนที่สามค่ะเป็นเรื่องของกระบวนแห่พระบรมศพและงานพระเมรุ สุดท้ายส่วนที่สี่เป็นการถวายพระเพลิงและพิธีกรรมที่เกิดขึ้นภายหลังจากการถวายพระเพลิงแล้วค่ะ ส่วนแรกเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับพระบรมศพนับจากการสรงน้ำจนถึงบรรจุลงในพระโกศ เรื่องของการชำระร่างกายให้บริสุทธิ์เพื่อเดินทางไปสู่ภพหน้าถือเป็นขั้นตอนแรกนะคะในการปฏิบัติต่อศพในหลายวัฒนธรรม ในกรณีของไทยการสรงน้ำพระบรมศพหรือว่าอาบน้ำศพนั้นจะปฏิบัติภายหลังเมื่อ พระมหากษัตริย์พระองค์นั้นหรือพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จกลับสู่สวรรคาลัยบางเชื่อว่าการอาบน้ำศพนั้นเป็นการชำระพระวรกายให้สะอาดก่อนเดินทางไปยังภพหน้าหรือเตรียมตัวสำหรับไปไหว้พระจุฬามณีเจดีย์ค่ะ การอาบน้ำศพก็จะใช้น้ำร้อนก่อนแล้วตามด้วยน้ำเย็นและใช้ขมิ้นชันสดกับผิวมะกรูดขัดสีให้ทั่วร่างกายอีกที จากนั้นจึงถวายพระสุคนหรือว่าเครื่องหอม และพระมหากษัตริย์จะนำพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารส่งน้ำลงบนพระบาท หลังจากนั้นจึงทำการถวายสางพระเกศาหรือว่าผมนะคะโดยใช้พระสางไม้ เมื่อหวีเสร็จแล้วค่ะจึงหักพระสางนั้นในยะว่าเป็นปริศนาธรรมว่าไม่ต้องการความสวยงามอีกแล้ว เป็นไปได้ว่าธรรมเนียมการหักหวีนี้คงมาจากจีนเพื่อเป็นการตัดสายสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายค่ะสำหรับในปัจจุบันสถานที่สรงน้ำพระบรมศพนั้นก็จะใช้พระที่นั่งพิมานรัตยานะคะซึ่งเชื่อมต่อกับมุกกระสันพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการถวายสุกรรมพระบรมศพก็คือการใส่เครื่องแต่งกายและมาตราสังสำหรับเครื่องพระมหาสุกรรมของพระมหากษัตริย์ตามโบราณราชประเพณีจะประกอบด้วยพระภูษาหลายชั้นค่ะเครื่องประดับจำนวนมากแผ่นทองจำหลักลายปิดที่พระพักตร์และพระมาลาสุกรรมซึ่งเป็นพระมหามงกุฎเมื่อถวายสุกรรมเสร็จแล้วจึงอัญเชิญพระบรมศพลงสู่พระโกศเพื่อประดิษฐานบนพระแท่นสุวรรณเบญจดลในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เหนือพระโกศจะมีพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรกางกั้น ท่าทางของพระบรมศพในพระโกศจะถูกจัดวางในท่านั่งประนมกรค่ะ แผ่นทองจำหลักลายปิดที่พระพักตร์นะคะมีชื่ออีกอย่างว่าพระสุพรรณจำหลักปริมณฑลฉลองพระพักตร์มีหน้าที่ปิดใบหน้าของศพเพื่อป้องกันมิให้เห็นสิ่งมิบังควรค่ะเป็นไปได้ว่าธรรมเนียมการปิดหน้าศพด้วยหน้ากากทองคำนี้พบทั้งในอารยธรรมจีนเช่นในสมัยราชวงศ์เหลียวนะคะและยังปรากฏวัฒนธรรมนี้ในอาณาจักรจามปาและชวาเช่นกันค่ะ ธรรมเนียมการบรรจุพระบรมศพลงในพระโกศของเจ้านายชั้นสูงได้เปลี่ยนมาเป็นการบรรจุลงหีบศพ ในงานพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะส่งผลทำให้ขั้นตอนการสุกรรมแบบดั้งเดิมลดทอนความซับซ้อนลงไปแต่ยังคงไว้ซึ่งธรรมเนียมอื่นได้แก่การถวายซองพระศรีการถวายแผ่นทองจำหลักปิดที่พระพักตร์ในขณะที่พระชฎาได้เปลี่ยนมาวางไว้ที่ข้างพระเศียรแทนการสวม สำหรับพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั้นได้เป็นที่ประดิษฐานอยู่เบื้องหลังพระแท่นสุวรรณเบญจดลในหีบพระบรมศพค่ะโดยตั้งอยู่บนพระแท่นแว่นฟ้าขนาดย่อม สำหรับพระโกศก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะก็คือพระโกศสำหรับทรงพระบรมศพ และพระโกศพระบรมอัฐิ สำหรับพระโกศพระบรมศพมีสองชั้นค่ะ ชั้นนอกเรียกว่าพระรองมาจากคำว่าโลงนะคะทำจากไม้หุ้มทองปิดทองและชั้นในเรียกว่าพระโกศคำว่าโกศแปลว่าเครื่องห่อหุ้มหรือครอบค่ะ ทำด้วยโลหะปิดทองต่อมานิยมเรียกพระรองเป็นพระโกศทำให้เรียกพระรองทองใหญ่ว่าพระโกศทองใหญ่ พระโกศนี้มักจัดทำในช่วงปลายรัชกาลนะคะไม่ใช่ต้นรัชกาลเพราะถือว่าไม่เป็นมงคล และจะสร้างก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นค่ะ
สำหรับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะได้ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะของพระราชฐานชั้นกลางในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้โปรดให้สร้างขึ้นเป็นปราสาทยกพื้นสูงรูปจตุรมุขนะคะหลังคาทรงปราสาทมีมุกลดสี่ชั้นทั้งสี่ด้านยกเว้นด้านหน้าจะมีมุกเด็ดเป็นมุกลดอีกหนึ่งชั้นนะคะรวมกับด้านหน้าเป็นห้าชั้นด้วยกันค่ะซึ่งแต่ละชั้นนั้นก็จะมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีพื้นเขียว ขอบส้มประดับด้วยช่อฟ้าใบระกาและนาคเบือนแทนหางหงส์พระบัญชรและพระทวารจะมีซุ้มยอดมณฑปทุกองค์ส่วนที่หน้าบันนั้นก็จะมีมุกทั้งสี่ทิศเป็นไม้จำหลักลายลงรักปิดทองรูปพระนารายณ์ทรงสุบรรณบนพื้นกระจกสีน้ำเงินล้อมรอบด้วยลายกระหนกก้านขดเทพนม ในส่วนของมุกด้านใต้ของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนั้นก็จะเชื่อมต่อกับพระที่นั่งพิมานรัตยาด้วยมุกกระสันนะคะส่วนมุกด้านทิศตะวันออกก็จะมีทางเดินเชื่อมกับพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทและมุกด้านทิศตะวันตกมีทางเดินเชื่อมกับศาลาเปลื้องเครื่องมีอัฒจันทร์ทางขึ้นและที่นั่งสองข้างมุกเด็ดและทางขึ้นด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกด้านละแห่งนะคะซึ่งสร้างเพิ่มเติมในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ในเรื่องของพระโกศนะคะนอกจากเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศแล้วก็ยังมีเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับพระบรมศพหรือพระศพที่สำคัญก็คือพระโกศได้แก่พระโกศทองใหญ่และพระโกศทองน้อยตามลำดับนะคะ สำหรับ พระศพพระบรมราชวงศ์ที่ดำรงพระอิสริยศักดิ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าพระศพจะทรงพระโกศทองน้อยแต่ถ้ารับราชการหรือว่าทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาก็จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระโกศทองใหญ่เป็นกรณีพิเศษค่ะ สำหรับพระโกศทองใหญ่นั้นเป็นพระโกศสำหรับทรงพระบรมศพพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ชั้นสูงเช่นสมเด็จเจ้าฟ้า ในการพระราชพิธีพระบรมศพพระมหากษัตริย์นั้นมีธรรมเนียมการประดับตกแต่งพระโกศทองใหญ่โดยประดับด้วยดอกไม้เพชรพุ่มข้าวบินที่ยอดพระโกศนะคะที่ชั้นกระจังฝาพระโกศประดับดอกไม้เพชรที่เรียกว่าดอกไม้ไหว ปากพระโกศโดยรอบประดับเครื่องเพชร มีพู่เงินห้อยเป็นระยะทุกมุม และที่เอวพระโกศจะประดับดอกไม้เพชรโดยรอบเรียกว่าดอกไม้เอวเพื่อถวายพระราชอิสริยยศอย่างสูงแต่หากใช้พระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพพระบรมวงศ์ก็จะลดทอนเครื่องประดับพระโกศลงตามพระราชอิสริยยศค่ะ ตามประวัตินะคะกล่าวว่าพระโกศทองใหญ่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อเตรียมสำหรับการพระบรมศพของพระองค์เองค่ะ และก็ได้สร้างเพิ่มเติมขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้าเนื่องจากองค์เดิมชำรุดเสียหายมากนะคะเพราะผ่านการใช้งานมาเป็นเวลานาน ซึ่งเรื่องของพระโกศนั้นก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะคะที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
สองสาวสรุปลาเลยลูก อย่างงนี่ก็งงเหมือนกัน ข้างบนมีคนสั่งอยู่
ท่านผู้ชมคะอย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะคะว่ากำหนดการสวดพระอภิธรรมประจำวันนั้นก็จะมีขึ้นในทุกๆวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและก็จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวารเจ็ดวันในวันที่ สามสิบ ตุลาคมและ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวารสิบห้าวันในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนและ แปด พฤศจิกายนพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวารห้าสิบวันในวันที่ สิบสอง ธันวาคมและ สิบสาม ธันวาคมรวมถึงพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวารหนึ่งร้อยวันในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะของวันนี้จะมีพระราชพิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งททบห้าจะซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันค่ะสำหรับช่วงเวลานี้ดิฉันนิสารัตน์อมรักษ์และคุณอุรัสยาเพชรสดศิลป์ในนามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ